ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้ผ่าน คิว อาร์ Code และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป โลกแห่งเหล่าทวยเทพ ตอนที่ แปดสิบสี่ ไข่สีแดง เมื่อพวกเขาไปถึงประตูเก้าอี้ตัวใหญ่ที่มีหลังสูงก็กระโจนออกมาจากมือของนักเรียนทั้งสี่คนขาทั้งสี่ของมันกางออกมากยิ่งขึ้นมันก้าวไปข้างหน้าอย่างช้าๆด้วยท่าเดินที่แปลกแต่มีอำนาจ อย่างไรก็ตามเก้าอี้ไม่สามารถเดินตรงได้มันยังคงเดินไปแบบทะแยงแต่มันก็สามารถกลับมาสู่เส้นทางเดิมของเขาได้อย่างน่าอัศจรรย์ ขาไม้ทั้งสี่ของเก้าอี้มีความยืดหยุ่นมากกว่าขามนุษย์ ที่วางแขนทำจากไม้มะฮอกกานีทั้งสองอันโยกไปมาเบาๆราวกับว่ากำลังจะพังทลาย เก้าอี้ตัวใหญ่ส่ายไปมาอย่างไม่มั่นคงในขณะที่เขามองขึ้นไปที่พื้นรัฐสภา เฮ้นี่ไม่ใช่ไข่แดงเหรอไม่ได้เจอกันนานเลยนะเจ้าว่างมากสินะถึงจะมาเยี่ยมที่ของข้า ทุกคนที่อยู่ในนั้นรวมทั้งซูเย่ต่างตกตะลึงเก้าอี้ตัวใหญ่กล้าพูดกับจอมเวทระดับนักปราชญ์ที่ทรงพลังด้วยชื่อเล่นได้อย่างไร อย่างไรก็ตามทำไมทุกคนในที่นี้ถึงรู้ว่าเก้าอี้ใหญ่หมายถึงใครทั้งที่เขาไม่ได้เรียกชื่ออีกฝ่าย นั่นเป็นสิ่งที่เลวร้ายมากสำหรับพวกเราทุกคนซูเย่กลับใจอย่างเงียบ ซูเย่แอบสำรวจคอมโบซึ่งนั่งอยู่ตรงกลางที่นั่งของสภา ไข่แดงเปลี่ยนเป็นสีแดงไม่ ใบหน้าของมาสเตอร์แดงในขณะที่เขายิ้มอย่างช่วยไม่ได้และพูดว่าคนจากสถาบันศึกษาเพนโตไม่ไว้วางใจการตัดสินใจของข้าเหรอหรือพวกเจ้ามีความมั่นใจในเก้าอี้ที่หักนี้มากเกินไปช่างเถอะขึ้นมาได้แล้ว เจ้ากล้าเรียกข้าว่าเก้าอี้หักเหรอข้าลืมมันละนี่เป็นโอกาสที่จริงจังข้าจะเลิกพูดพล่าม เก้าอี้ตัวใหญ่เดินโซเซไปข้างหน้าทันใดนั้นก็หันไปมองคาร์ลอสและซูเย่ในที่สุดเขาก็เผชิญหน้ากับซูเย่ เจ้าคือคอเล็กเหรอไม่เลวเลยนี่หลังจากพูดแล้วเก้าอี้ตัวใหญ่ก็กระโดดและเดินต่อไปที่พื้นรัฐสภา ซูเย่กลอกตานั่นเป็นชื่อเล่นแบบไหนไม่ควรใช้เพื่อพูดกับบาซาโร่ที่เกือบถูกรัดคอตายแทนล่ะ อย่างไรก็ตามถ้าเก้าอี้ตัวใหญ่เปลี่ยนชื่อเล่นเป็นเชือกน้อยหรือเข็มขัดน้อย ลืมมันไปสักคอเล็กฟังดูน่าอึดอัดใจน้อยลง เก้าอี้ตัวใหญ่ไปถึงชั้นกลางด้านบนและหยุดลงทันทีเขาหันกลับมาและเผชิญหน้ากับนีเดิล เจ้าเล่ห์น้อยทำไมเจ้าไม่ทักทายข้าเมื่อเห็นข้าเจ้าลืมคำสัญญาก่อนหน้านี้หรือไม่เรียกข้าว่ามาสเตอร์เร็ว หลังจากพูดจบฉากที่ทำให้ทุกคนตะลึงก็ปรากฏขึ้น ที่พักแขนทั้งสองข้างของเก้าอี้ตัวใหญ่ถูกพาดทับกันในอากาศเหนือที่นั่งเก้าอี้นั้นคล้ายกับคนที่มีแขนไขว้หน้าหน้าอกของเขาอย่างมาก ใบหน้าของนีเดิลซีดเพือดเขากัดฟันและพูดว่าทำความเคารพมาสเตอร์บัลลังก์ เก้าอี้ตัวใหญ่อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ร่างกายของมันสั่นสะท้านด้วยเสียงเอียดอาร์ตราวกับเก้าอี้ตัวเก่าที่โดนเด็กซุกซนเขย่าตลอดเวลา ซูเย่พบว่าชื่อเล่นของอาจารย์น่าสนใจเขาต้องบอกว่าถึงแม้เก้าอี้ตัวใหญ่ตัวนี้จะไม่มีตาแต่วิสัยทัศน์ของมันก็เฉียบแหลม ดีดีมาก ห้า ด้วยเสียงหัวเราะร่าเริงและการเคลื่อนไหวของนักรบที่ว่องไวทันใดนั้นเก้าอี้ตัวใหญ่ก็กระโดดขึ้นไปบนโต๊ะบนพื้นรัฐสภา จากนั้นเขาก็กระโดดลงจากโต๊ะอย่างมั่นคงและล้มลงกับพื้นขณะเตะเก้าอี้ตัวอื่นออกไป เขายืนเคียงข้างมาสเตอร์ลอเรนอย่างมั่นคง เฒ่าหัวล้านเจ้าอยู่ที่นี่ด้วยเหรอข้าสัญญาว่าจะไม่พูดเรื่องไร้สาระในวันนี้ ท้ายที่สุดมันเป็นอนุญาโตตุลาการโอเคเจอกันหลังประชุมนะ หลังจากที่เก้าอี้ตัวใหญ่พูดอย่างนั้นเขาก็ยืนตัวตรงและปากที่ด้านหลังเก้าอี้ก็หายไปจริงๆดวงตาของทุกคนจับจ้องไปที่คางเปลือยเปล่าของลอเรน ใบหน้าของลอเรนไร้ความรู้สึกราวกับรูปปั้น ซูเย่เหลือบมองที่เก้าอี้ตัวใหญ่และตัดสินใจที่จะอยู่ห่างจากเก้าอี้ตัวนี้ในอนาคต เก้าอี้ตัวใหญ่เรียกเขาว่าคอเล็กในครั้งนี้ครั้งต่อไปพระเจ้ารู้ดีว่าเขาจะใช้ชื่อเล่นแปลกๆแบบไหน ผู้วิเศษบางคนถอนหายใจภายในอนุญาโตตุลาการควรจะเป็นโอกาสที่จริงจัง แต่เก้าอี้ตัวใหญ่ได้ทำลายบรรยากาศที่เคร่งขรึม นักเรียนหลายคนคงกลั้นหัวเราะได้แล้วบางทีพวกเขาอาจปวดท้องจากการกลั้นหัวเราะ เนื่องจากไม่มีการคัดค้านการอนุญาโตตุลาการ เสียงของมาสเตอร์คอมเวลหยุดลงกระทันหัน ฉากทั้งหมดดูเหมือนจะถูกปกคลุมไปด้วยคาถาเยือกแข็งแห่งกาลเวลาอันศักดิ์สิทธิ์ ซูเย่และคนอื่นๆต่างตะลึงเมื่อเห็นว่าเก้าอี้ตัวใหญ่วนอยู่ด้านหลังคอมเวลและลูบศีรษะคอมเวลเบาๆด้วยที่วางแขน เขาลูบหัวไปมา มันทำให้ผู้คนกังวลว่าผมที่เหลืออยู่ของคอมเวลจะถูกทำให้หลุดโดยที่วางแขน การเคลื่อนไหวของเก้าอี้ตัวใหญ่ราวกับว่าเขากำลังเช็ดไข่แดงที่ต้มใหม่ เก้าอี้ตัวนี้น่าทึ่งมาก ซูเย่พึมพำกับตัวเอง ฉากนี้เฮฮาแต่ไม่มีนักเรียนคนไหนกล้าหัวเราะ พวกเขาใช้กำลังทั้งหมดเพื่อควบคุมเสียงประสาน เก้าอี้ตัวใหญ่ตัวนี้บ้าหรือเปล่า ทำไมเขาถึงต้องตบหัวของจอมเวทระดับนักปราชญ์ในสถานการณ์แบบนี้ ที่สำคัญกว่านั้นริมฝีปากสีแดงขนาดใหญ่ปรากฏบนหลังเก้าอี้และปากก็ยิ้มอย่างมีความสุข ใบหน้าสีดอกกุหลาบในตอนแรกของคอมเวลเริ่มมืดลงขณะที่เขานั่งอย่างแข็งทื่อบนเก้าอี้ ลอเรนยกไม้เท้าขึ้นและจับที่วางแขนของเก้าอี้ตัวใหญ่ออกจากศีรษะของคอมเวลเขาเตือนด้วยเสียงต่ำ ถ้าเจ้ากล้ากระทำโดยประมาทอีกข้าจะไล่เจ้าออกจากห้องโถง ริมฝีปากสีแดงของเก้าอี้ตัวใหญ่หายไปบนหลังเก้าอี้และกลับสู่ตำแหน่งเดิมอย่างเชื่อฟัง คอมเวลสูดหายใจเข้าลึกๆและพูดว่านั่นเป็นอุบัติเหตุถ้ามีอุบัติเหตุอีกข้าจะใช้สิทธิ์ของข้าเอง เขากระแทกพื้นอย่างแรงสภาพแวดล้อมของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก ต้นไม้ทั้งหมดเหี่ยวเฉาอย่างรวดเร็วและภูตผีเสื้อกลายเป็นฝุ่นผงและตกลงสู่พื้นแม้แต่เก้าอี้หวายก็ค่อยๆหดตัวลง บรรดาผู้ที่ไม่มีที่นั่งที่เหมาะสมก่อนนี้จึงรีบลุกขึ้นยืนอีกครั้ง บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างเคร่งขรึมโดยเฉพาะซูเย่รู้สึกว่านี่เป็นวิธีอนุญาโตตุลาการตามปกติ จากนั้นซูเย่เหลือบมองนีเดิลและเก้าอี้ใหญ่ราวกับว่าเขาเข้าใจอะไรบางอย่าง คอมเวลยังคงดูเป็นมิตรมากแต่เขาก็ไม่ยิ้มอีกต่อไป เขามองไปที่ซูเย่และคาร์ลอสจากนั้นเขาก็พูดช้าๆว่าก่อนอื่นข้าต้องการขอให้คาร์ลอสโจทก์บอกความจริงอธิบายขั้นตอนที่เจ้าค้นพบเทคนิคการสอนเป็นการเรียนรู้และสิ่งที่เจ้าร้องเรียนคืออะไร คาร์ลอสขอบคุณคอมเวลจากนั้นเขาก็เล่าให้ผู้ชมฟังอย่างกระตือรือร้นว่าเขาค้นพบผลกระทบของการสอนเหมือนการเรียนรู้เมื่อไม่กี่ปีก่อนได้อย่างไรวิธีที่เขาสอนนักเรียนคนอื่นๆเป็นครั้งคราวและวิธีที่เขารวบรวมประสบการณ์ที่ผ่านมาก่อนสำเร็จการศึกษาเขาจบคำปราศัยด้วยการเรียกร้องให้สภาเวทมนต์รักษาความยุติธรรมและตัดสิทธิ์ซูเย่ออกจากคุณสมบัติของเขาในฐานะผู้วิเศษฝึกหัด นักเรียนหลายคนตื่นเต้นกับคำพูดของคาร์ลอสพวกเขากำหมัดและจ้องไปที่ซูเย่ นี่เป็นการแสดงที่เหมาะสมกับนักเรียนเอกการละครซูเย่คิดกับตัวเองคาร์ลอสต้องซ้อมหนักมากสำหรับวันนี้ หลังจากคาร์ลอสพูดจบคอมเวลก็มองไปที่ซูเย่และกล่าวว่าซูเย่ในฐานะจำเลยโปรดระบุกรณีของเจ้า มีเพียงไม่กี่คนที่ตระหนักดีถึงความแตกต่างในคำพูดของคอมเวลคอมเวลขอให้คาร์ลอสบอกความจริงในขณะที่เขาขอให้ซูเย่ระบุกรณีของเขา แม้ว่าความแตกต่างจะดูไม่มีนัยสำคัญแต่คำพูดของเขาส่งผลกระทบอย่างมากต่อผู้ฟังโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เป็นกลาง ซูเย่รู้ได้ทันทีถึงความแตกต่างเขาหายใจเข้าลึกๆขณะที่แตะนิ้วหัวแม่มือขวาและนิ้วชี้เบาๆเข้าหากัน จากนั้นเขาก็พองหน้าอกและเงยหน้าขึ้นมองตรงไปข้างหน้า ท่านมาสเตอร์คอมเวลผู้มีเกียรติท่านจอมเวทระดับนักปราชญ์ท่านบัลลังก์และเหล่าอาจารย์ ซูเย่เริ่มเล่าเรื่องการเดินทางของนักปราชญ์ไฟเนแมนด้วยช่องเปิดที่ดูสง่างามกว่าคาร์ลอสถึงสิบเท่า แม้ว่าซูเย่จะเล่าเรื่องส่วนใหญ่ในสภาเมื่อวานนี้แล้วแต่คนที่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนก็ยังสนใจมาก นี่เป็นเพราะเรื่องราวของซูเย่เต็มไปด้วยตำนานและน่าสนใจยิ่งขึ้นคำพูดของคาร์ลอสดูแห้งแล้งและไม่มีรายละเอียดใดๆมีเพียงไม่กี่คนที่สังเกตเห็นว่าเมื่อซูเย่กล่าวถึงมาสเตอร์บัลลังก์เก้าอี้ใหญ่ก็ส่ายไปมาเล็กน้อย ซูเย่เล่าเรื่องอีกครั้งว่าเขาได้รับแนวคิดของไฟแมนได้อย่างไรเขาสรุปว่าท่านมาสเตอร์โปรดเข้าใจข้าเชื่อว่ามาสเตอร์ที่ฉลาดทุกคนที่นี่สามารถบอกได้ว่าเทคนิคไฟเนแมนของข้าแตกต่างอย่างมากจากคาร์ลอสการสอนเป็นเทคนิคการเรียนรู้ โอ้ทำไมข้าถึงบอกความแตกต่างไม่ได้กันล่ะคอมเวลพูดด้วยรอยยิ้ม